It's time to face my biggest weakness.
ท้อว่ะท้อกับทรายมากเลยอะ
Bunker shots, my worst nightmare shots in golf. Will I finally escape?
นี่แหละทำไมต้องชื่อ Driver Diva เพราะตีอันอื่นไม่ได้ไง
ได้ได้แล้วเนี่ย
ตีได้แต่ Driver
Or just dig it deeper?
สอนไม่จำก็ทำผิดพลาดซ้ำๆ
Don't miss this episode of Behind the Swing Reality.
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
มันจะลงอันนั้นน่ะ ร้อนจังวะ โปอยู่ไหนวะไม่รับสายอ่ะ น่าจะยังไม่ถึง งั้นเดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อนก็ได้ จะได้มีแรงเพราะว่าวันนี้อากาศโคตรร้อนเลย แต่ที่นี่มันสบายนะเพราะว่าตรง area ที่เขาซ้อมลูกสั้นอะสบายมากมันจะแยกไปเลยคือถ้าซ้อมลูกสั้นอะฉันชอบซ้อมที่นี่ที่สุดละเจอโปรละ โปรไม่รับ เอ้าใส่เสื้อสีชมพูอีกแล้วเหรอ <laughs> ทำไมใส่เสื้อสีชมพูอ่ะเขาเป็นโปรอินฟลูเอนเซอร์นะเดี๋ยวนี้ ตั้งแต่ฉันไปทำคลิปกับเขาเขาเป็นโปรอินฟลูเอนเซอร์ไปแล้วเรียบร้อย ติดจริตแพรวาไปเรียบร้อย น่าจะใช่ วันนี้ฉันแต่งตัวเหมือนนักเทนนิสข้างหลังแบบว่าว้าวๆ รองเท้าก็ยังไม่ได้เปลี่ยน มาซ้อมระเบิดทรายเพราะว่า คือถ้าใครได้ดู EP ที่ตีกับสิงคโปร์อ่ะเห็นป่าวว่าแบบระเบิดทรายไม่ได้จริงๆถ้าวันนั้นฉันระเบิดทรายได้ก็คือฉันชนะแน่นอน scramble ด้วยอ่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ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 
สวัสดี Driver Diva ครับ
<laughs> เป็นอะไร
เป็นยังไงบ้างครับไม่ได้เจอนาน
ทำไมฉันโทรหาคุณแล้วทำไมเธอไม่รับสาย
อ๋อถ่ายรายการอยู่ครับ
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
ถ่ายรายการอยู่ถ่ายรายการ
เธอใส่เสื้อสีชมพูตลอดเวลาเนาะ
ก็วันนี้ มาหลายตัวมา
อันนี้จะเป็นเรียลิตี้ก็คือเป็นชิลชิลกันไปแล้วก็แบบว่าไม่ได้อะไรเป็นไรอะ
ดีดีครับดีครับดีครับ ครับ อันนี้พันไว้เพื่อเวลาตีข้อมือจะได้ไม่พลิกเยอะ ให้หน้าไม้ตรงขึ้น
อ๋อเหรอ พี่ชายบ้างได้ไหมงั้นอะ
ใช้ได้ใช้ได้มันแค่ support ข้อมือดีเคยเจ็บข้อมือนิดหน่อยครับก็เลยพันไว้
คือฉันน่ะจะบอกว่าฉันน่ะระเบิดทรายไม่ได้เลยคุณต้องสอนฉันค่ะ
โอเคโอเคระเบิดทรายเป็นอะไรที่ถ้าผมเจอทรายผมจะตีที่มันตกเพราะเรารู้ว่าพาแน่นอน เอาแล้วเอาแล้วเริ่ม <laughs> ไม่แซวแซวโทษทีครับโทษทีครับ
คือ ถ้าสมมติว่าถ้าให้เลือกตกทรายกับตกน้ำพี่เลือกตกน้ำเพราะตกน้ำพี่เสีย2ช็อตตกทรายพี่4ช็อต
โอโอเคโอเคถ้างั้นเดี๋ยววันนี้ผมแบ่งปัน
เออ เออ
tips and tricks นั้นหน่อยแล้วกันว่าระเบิดทรายยังไงให้ตกไปแล้วไม่ต้องกลัวไป
ได้ ไป ไปค่ะไปเลยไหมไป
ไปครับไปเลยครับไปเลยครับไปไปครับ คือ
ไปไหนอะไปเที่ยวไปไหน
ไป เตรียมชุดมาเยอะนิดนึงเพราะว่าถ่ายหลาย EP
ค่ะเออ
ถ่ายหลาย EP ครับวันนี้มีทั้ง
ถ่าย EP วันนี้ใช่เราถ่ายสต็อกเนาะ
ลูกสั้นคัตระเบิดทราย
แต่ฉันเอาชุดมาด้วยค่ะ
โอ้เยี่ยมมากพร้อมตีเทนนิส
ใช่ ทีนี้
<laughs>
คือพี่อะเป็นคนที่แบบคนไม่ get อะว่ามันจะต้องตียังไงอะคือถ้าสมมติว่าอันไหนที่เห็นระเบิดได้อะก็คือ
โอเค ได้
นึกออกปะ
คือระเบิดทรายจริงๆอ่ะถ้ามัน get แบบปึ๊กหนึ่งนะ มันได้เลย
คือพี่ไม่รู้ว่าเราจะต้องกำหนดว่าระเบิดทราย 30 หลาแล้วต้องกะยังไงวะ
อ๋อกะ ระยะ40-50 หลาเป็นระยะที่หลายๆคนเกลียดมาก
เอาพี่เกียรติทุกอันเลย
ใช่ป่ะเพราะมันไม่รู้จะคิดยังไงถ้าตี top ก็ไปเลยถ้าหลังลูกก็แหมะอยู่ข้างหน้า
เออแต่ถ้าสมมติว่ามันเป็นบ่อทรายแบบในแฟร์เวย์อะตีได้
มันก็เป็นอย่างนั้น อันนั้นตีปกติก็ง่ายกว่าหน่อยโอเคเดี๋ยวเราไป
ว่าเราไม่คิดอะไรไง
set up ตรงนี้แล้วกัน ขอหน่อยนะครับ
น้องไอเนี้ยพี่ต้องใช้ 58หรือว่า 52อะ
พูดศัพท์อะไรฟังไม่รู้เรื่อง
อะไร
เดี๋ยวต้องดูตามสถานการณ์เลือกเลยครับอยากได้ตรงไหนครับตรงนี้ก็ง่ายดีเราก็เดินลงไปเลยแล้วก็จะมีแบบ
เอาง่ายๆก่อนไป
มี short side ก็คือแบบตีไปก็คือธงอยู่ปักติดขอบฟินเลย หรือแบบไปอยู่ตรงนู้นใช่ป่ะแล้วก็ตีข้ามมาฝั่งนี้ แค่ระวังอย่า top ไปโดนคนข้างหลังก็ <laughs> อยากให้ลองว่าลองย่ำเท้าดู ย่ำเท้าแบบย่ำเฉยๆอ่ะ แล้วก็ทีนี้ลองมาย่ำตรงนี้ครับ ตรงนี้ อยากรู้ว่ามันรู้สึกต่างยังไงบ้างย่ำตรงนู้นกับย่ำตรงเนี้ย
เหมือนตรงนู้นมันแน่นกว่าปะ
ตรงนู้นมันแน่นกว่า ก็คืออันนี้ที่ให้ทำอ่ะคือให้ดู texture ของทราย
อ๋อ
ว่าทรายนุ่ม กับทรายแข็ง เล่นต่างกัน
อ๋อ
แต่เรามาทรายแข็งก่อนทรายแข็งก็จะเป็น
แล้วทรายนุ่มกับทรายแข็งอันไหนยากกว่า
ทรายแข็งมันก็มีเทคนิคของแต่ละแบบแล้วกัน อยู่ที่ว่าเราชอบอันไหนง่ายกว่าสมมุติถ้าเราจะเล่นแค่หลุมนี้นะ
โอ้
เราก็
แต่คือเราห้ามผิด
ในการแข่งขันห้ามขีด
อืม
แต่ถ้าไปเล่นกับเพื่อนคือมันก็ขีดได้แต่ว่ามันดูไม่ดีครับมันดูไม่ดีทีนี้
อืม ก็ทำได้อย่าให้คนอื่นเห็นเนาะ
ใหญ่ <laughs> โอเค อันนี้กี่หลาครับพี่แพรครับ
ไม่รู้อ่ะพี่ว่า20ไหม
เยอะๆไปเยอะไปน่าจะ10นิดๆแล้วกัน10 นิดๆแล้วกัน
น้อง ไปอันนี้หรืออันนู้น
อันนู้น
อ๋อน้องไปอันนู้นโอเคโอเค
โอเคทีนี้ ปัญหามันคืออะไรสมมติผมขอลากเส้นหน่อยนะ ลากเส้นเพราะเรามาซ้อมวันนี้
อ่า
โอเคมันมีเส้นตรงนี้ละ ทีนี้สมมุติลูกอยู่ตรงเนี้ย สิ่งที่ เอา ปกติจะหลังลูกปัญหาคืออะไรครับ หลังลูกมัน top หรือมันกะระยะไม่ถูก มันโดนดีหรือมันโดนไม่ดีเอาแค่นี้ก่อน
มันขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างมันปลิวบ้างไม่ปลิวบ้างมัน
โอเคโอเคโอเค
ไม่เป็นอ่ะ
ทีนี้สิ่งที่อยากให้ทำนะพี่แพรเอาเรื่อง setup ก่อนเปิดหน้าไม้ก่อนแล้วค่อยจับ grip แล้วน้ำหนักอ่ะจะอยู่ทางซ้ายใช่ป่ะ แล้วก็ย่อลงขากว้างๆได้แล้วก็เหมือนเท้าจะเปิดนิดนึงนะครับ
เท้าไหนเปิดอ่ะ
เท้าซ้ายจะเปิดเท้าขวาไม่ต้องก็ได้แล้วก็เหมือนน้ำหนักจะอยู่เท้าซ้ายประมาณสัก 70% โอเคทีนี้หย่อนก้นลงมาหน่อย
อ่า
yes นั่นแหละอันนี้คือท่า setup ระเบิดทราย
คือไม่ได้ย่ออย่างนี้แต่หย่อนไปข้างหลัง
เหมือนหย่อนมาทางซ้ายนิดนึงทีนี้ตอนขึ้นที่ผมจะทำนะมันจะเป็นหักข้อมือพร้อม turn คือความการเดินทางของ หัวไม้อะ มันจะเดินทางมากกว่ามือสังเกตหัวไม้มันเดินทางเป็นเมตรกว่าเลยถูกป่ะแต่มือเราเดินทางแค่นี้เอง
อ่า อ่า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 
มันจะหักขึ้นมาแบบ ออกข้างนอกนิดนึง
อ๋อเทคนิคเปิดทรายที่แม่คิดนะก็คือว่า คือมันต้องขึ้นข้างนอกหน่อยแล้วก็ขึ้นข้างนอกแล้วคือมันต้องหักไปเลยแล้วก็ turn
หักขึ้นมาพร้อม turn ถ้าแป๊บนึงนะลองจดหน่อยลองจดหน่อย
แล้วคืออย่าไปยั้งคือบางทีอ่ะเหมือนหลุมมันใกล้แล้วก็จะยั้งว่าแบบกลัวมันเลย
สมมติเราลองหักขึ้นมาโทษนะแป๊บนึงนะหักขึ้นมาสมมติออกมาทางเนี้ย เราหักต่อไปมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ turn ยิ่งมากก็คือระยะยิ่งเยอะอันนั้นคือเรื่องการระยะ
โปโหดไหมเหรอโปไม่เคยโหดค่ะน้องปาล์มน่ารักเสมอแต่โปเวลาสอนแล้วโปจริงจังมากคือถ้าสมมติเราไม่ได้ก็คือต้องได้อะคุณต้องได้เดี๋ยวนี้คุณต้องได้ค่ะ
ทีนี้ฝึกการแม่นลูก อันนี้ที่เส้นที่ขีดไว้อะจะให้ทำแบบนี้ไม่ต้องตีลูกนะ แล้วลองหาของตัวเองว่า เท่าไหร่เส้นที่มันควรจะเป็นน่ะ คือจุดเข้าบอลนะครับ
อืม
ควรจะอยู่หลัง สมมติเราเล่นลูกเนี้ยหลังลูกประมาณสักนิ้วหนึ่งหรือ2นิ้ว
อืม
ก็คือรอยที่เราเอาเวท เข้าพื้นน่ะ ต้องเริ่มประมาณนี้
โอเค
แล้วเราก็ซ้อมไปเรื่อยๆครับขึ้น แต่สังเกตมีเสียงดังตัดตัดใช่ป่ะ
อืมอืม
แบบเสียงแบบโดน เนี่ยเสียงของไม้
อืม
ต้องมีเสียงอันนั้นลองทำดูครับ
ก็คือเอาขีดอีนี่ใช่ป่ะ
สมมติขีดใหม่อันนี้ใช่ป่ะแต่ทรายมันน้อยไปนิดแต่ไม่เป็นไรอันนี้เป็นการฝึก
อ่า อย่างนี้
set up แบบเมื่อกี้เลยนะ
ถูกไหมนี่
เราขึ้นแล้วเหมือนแบบ feel ให้ไม้มันลงไปที่ทรายสมมติจินตนาการคือลูกอยู่ข้างหน้าเส้นใช่ไหม
ลูกอยู่ตรงนี้
เพราะฉะนั้นจุดเข้าลูกอ่ะมันคือหลังเส้นตรงนี้พอดีแล้วก็ยาวไปลองไปเรื่อยๆครับ
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ขอเสียงเมื่อกี้แต่ว่าขอแน่นกว่านี้หน่อยครับตอนเราหักขึ้นใช่ไหม มันจะหักขึ้นแบบมาทางเนี้ยให้หัวไม้มันอยู่ข้างหน้าเรานิดนึง ใช่ ดีมาก อยากได้ข้างหน้าลึกหน่อย ข้างหน้าลึกหน่อย ดีโอเคโอเคโน้ตนิดนึงคือตอนนี้มันลึกตรงนี้แล้วตรงนี้มันขึ้นแล้ว ให้มันเริ่มตรงนี้ใช่ป่ะแล้วลึกลงไปตรงนี้เดี๋ยวมันเขาเรียกว่าการใช้เบ้าของทรายมันจะอุ้มทรายขึ้นมาเอง ไม่เป็นไรนี่ไงเห็นไหม นี่ไงสังเกตว่าเนี่ยพอเราตีจริงใช่ป่ะอันนี้คือรอยที่โดนเมื่อกี้ถูกไหมครับ
เกลียดทรายใช่ไหม เออ
เนี่ยมันหลังลูก สังเกตโอ้โหตัวนี้ลึกตรงนี้มากเลยลองใหม่
<sighs> ท้อว่ะ
ก็ระเบิดทรายเรียกว่าเป็นอุปสรรคหลักๆของ Driver Diva ตอนแรกนะครับ แต่คือสอนไปบางลูกตอนแรกก็ดูเหมือนจะดีขึ้นนะ แต่ว่าก็บางทียังติด habit เดิมเดี๋ยวจะบางทีก็หลังลูกบางทีก็ไม่หักข้อมือบางทีก็ไม่ตีลงไปบางทีบอกก็บอกยากนิดนึง
แต่เมื่อกี้โดนอยู่ใช่ไหม
เราลองขึ้นน้อยลงดิลองแค่หักข้อมือขึ้นใช่ป่ะ ให้แบบไม้อยู่แถวศีรษะแล้วลงเลย ดีขึ้นเห็นไหมดีขึ้นดีขึ้นเมื่อกี้มันหลังลูกไปนิดนึงพอทรายมันแข็งมันเลยพุ่งแต่มันก็ขึ้นนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาลงอ่ะเราลงชันๆแล้ว ลงแล้วลงไปเลย ลงไปเลยยิ่งเจอทรายแข็งด้วยนะ
คือลองให้มันกดๆอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แต่ที่บางทีเบ้ามันก็เกี่ยวนะอย่างอันนี้มันเบ้าแบบเหมือนเบ้าค่อนข้างไม่ใช่เบ้า grind นะค่อนข้างเต็มแต่นั้นนะผมจะเปิดใบเหล็กเล่นง่ายอย่างนี้สังเกตเปิดใช่ป่ะ
อืม
leading edge หรือว่าเส้นล่างอ่ะมันจะแหงนมาจากพื้นเยอะ
อืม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 
มันเลยโอกาส top จะง่าย เนี่ยเห็นปะผมยังไม่สามารถสอดลูกได้เหมือนอันนู้น เพราะว่าสันแบบนี้เหมาะกับเล่นทรายนุ่มๆสมมติมาตรงเนี้ยมันเริ่มนุ่มหน่อยแล้วนะ
อืม
ตรงนี้ อย่างถ้าจะเล่นไปตรงนั้นอันเนี้ยสามารถขึ้นแล้วลงนิดเดียวเลย เนี่ยได้แต่ถ้าทรายแข็งอันนี้ต้องไปเอามันที่มันปาดกว่านี้หน่อย ลองดูข้างล่างของเวทตามดิ
อ๋อ อ่า
ถ้าดูทางนี้ก็ได้ เห็นมันตูดมันปาดปะ
อ่า
มันขึ้นไปก่อนแล้วมันก็ปาดลงเลยแต่อันเนี้ยมันขึ้นอย่างเดียว
อ๋อ เออมันขึ้นเออ
ใช่อันเนี้ยเลยจะเหมาะกับทรายนุ่มๆลองตีตรงทรายนุ่มดู สมมุติอันนี้คืออยู่ใกล้ใช่ปะอันนี้หักข้อมือนิดเดียว แล้วผ่านลงไปแต่ความแรงเท่าเดิมนะแค่ขึ้นน้อยลง อันนั้นลายหน้าสูงนิดหน่อยจับโชคนิดนึงโอเคยืนไกลกว่านี้ได้ยืนไกลกว่านี้ได้
จับโชคใช่ไหม
หักข้อมือขึ้นนิดเดียวเลยแล้ว ฟันลงไปเลย อย่าชะลอ
จริงๆแล้วเราตีไปมันไม่เลยหรอกเว้ยถึงมันเลยมันก็เลยไม่ได้เยอะหรอกคือมันพัดได้แต่ถ้าสมมติว่า ให้มันเลยไปดีกว่าเราชิประเบิดเราระเบิดทรายสองรอบอะ
นี่ดูความเร็วที่ผมตีเข้านะ สมมุติอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ
เชี่ยเอ้ยเหนื่อยชิบหาย
เนี่ยอยู่นี่นะ เราใกล้เราขึ้นนิดเดียว แต่ได้ยินเสียงป่ะมันต้องแบบมันต้องแบบนั้น
อย่าไปกัก
ใช่ทรายอยากอ่ะตีอันนี้ เอาทรายถมมาข้างหน้าคืนก่อน ใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไป อัดเข้าไป
ขึ้นละ
ได้แรงกว่านี้อีก
โอเค
อัดได้แรงกว่านี้อีก ลองตรงนี้อ่ะ เนี่ยทรายระยะใกล้ๆหักขึ้นแล้วเร็วกว่านี้อีก ถอยห่างอีกนิดนึง โอเคเหล็กโอเค หักขึ้นแล้วกดลงไป เยี่ยมว้าว สวยเลยเมื่อกี้
เออ
เห็นว่าเหล็กแบบนี้จะเหมาะกับ
ทรายนุ่ม
ทรายนุ่มใช่ใช่
ไม่แต่เวลาไปออกรอบมันเลือกไม่ได้เลยตกทรายนุ่มหรือทราย
เพราะฉะนั้นต้องไปมีเวทอีกอันหนึ่งที่มันปาดครับ
ไปหาที่ไหนอะกอล์ฟมาสเตอร์เหรอ
ก็มาสเตอร์168ก็ได้ครับ
ขายของชิบหาย
<laughs>
ฝีมืออ่ะมันก็ใช่แหละประมาณ 70% แต่อุปกรณ์อ่ะถ้ามันช่วยได้อ่ะก็คือสมควรตอนนี้พายอยากได้อะไรก็ได้ที่มันสามารถช่วยพายได้นึกออกปะเออก็คือเดี๋ยวพายจะไปหา wedge ที่น้องปาล์ม แล้วก็เข้าไปที่กอล์ฟมาสเตอร์168อีกรอบ
เราก็เมื่อกี้เราทรายใกล้ใช่ไหมเราก็ลองทรายไกลดูบ้างดีไหม
มันจะโดนหัวเขา
เราก็อยู่ตรงนี้ก็ได้นี่ไงก็กระเถิบมาหน่อยใช่ไหมแล้วตีไปหลุมเดิมก็ได้
แล้วเราจะรู้ได้ไงอ่ะสมมติว่า10 หลาแล้วน้องจะขึ้นเท่าไหร่
แต่ถ้าจะไกลขึ้นก็สมมติขึ้นมือเท่า หัวไหล่สมมตินะก็คือประมาณนี้
อืม อืม
มันก็จะไปไกลขึ้น ก็ต้องลองดูว่าไอ้มือเท่าหัวไหล่อ่ะเดี๋ยวลองอันนี้20
อ๋อ
หลาก็ได้เอา
คือเราต้องซ้อมอ่ะ
ลองมือเท่าหัวไหล่มาลายยากด้วยอันนี้หน้าต่ำ โอ้โหยากด้วยว่ะโอเคไม่เป็นไร คือมันยากเพราะว่าซ้ายต่ำลงหมายความว่าตอนตีอ่ะ
แต่มันต้องเจออ่ะ
มันต้องใช่
ยังไงมันก็ต้องเจออะไรแบบเนี้ย
โอเค เดี๋ยวผมขีดเส้นจะได้ให้มองเห็นง่ายๆก่อนนะ สมมติอันนี้คือเส้นเลงใช่ไหมถ้าเราเปิดแบบนี้ ลูกกอล์ฟอาจจะไปขวายกเว้นเราลงแล้วมันแบบมาทางเนี้ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
มันขึ้นอยู่กับแนวด้วยสมมติเราไปแบบนี้ใช่ไหม น้ำหนักซ้ายเหมือนเดิม แนวไหล่ต้องเอียงตามถ้าไปแบบนี้สวนเนินอะ หลังลูกบิน
อืม
ขึ้นให้มากกว่าเดิมถ้าเป็นในนี้ผมจะคิดว่าขึ้นให้ใบเหล็กมันข้ามหัวไป
อืมอืมอืม
ทางนู้น แล้วก็ ผ่านลงไปเนี่ยเห็นป่ะสังเกตว่าโลตรงนี้แล้วข้างหน้าจะลึกกว่าเดิมลองดู
เชี่ย
ประมาณนี้อะลองทำเหมือนเอี้ยวตัวไปทางซ้ายไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่บิดตัวมาทางนี้เหมือนทำท่าเนี้ย ไหล่ขวาอย่ามาอย่างเงี้ยแค่เอี้ยวทางเนี้ย ใช่ใช่ใช่นั่นแหละนั่นแหละเอี้ยว บิดเอวมาทางขวาแล้วตีกดลงมา ดีแล้ว
เออมันได้แล้วเหมือนเออใช่
แต่เมื่อกี้ขึ้นน้อยไปขึ้นมากกว่านี้ ตีเหมือนคนไม่มีแรงอ่ะ ตีเหมือนคนไม่มีแรงแล้วตีแล้วไปเลยจบวงไปเลย
โอเคจะตีแรงๆแล้วนะ
เพราะอย่างเนี้ยคือพื้นที่ในทรายมันเยอะมาก
อ่าอ่าอ่า
บนกรีนมันนิดเดียวมันต้องการ carry ที่เยอะ เพราะฉะนั้นเราขึ้นแบบ
อ๋อ
turn เหมือนหักเต็มวงเลยแล้วไปเต็มเต็มเลย โอ้โหนี่อุ้ยกล้องตามไปครับ ที่โคตรใกล้ <laughs> หลุมซ้ายไม่พอมีหลุมขวา
ว้าว
<laughs> คือสอนไม่จำ สอนไม่จำก็ทำผิดพลาดซ้ำๆทางนี้หน่อย
โอเคเอาจริงละเอาจริงละ
มันยืนใกล้ไปยืนถอยออกมาหน่อย เหนื่อยครับเหนื่อย เดี๋ยวนะขึ้นแล้วค้างไว้ให้หน่อย มากกว่านี้ได้ไหม ใช่ใช่ ว้าว
มึงมันไปสนามใด
<laughs> ลูกเมื่อกี้คือตัวอย่างที่ดีของเล่นทรายประมาณ60หลา
มึงมันไปสนามใดแล้วอ่ะ
จริงเมื่อกี้ดีมากนะเพียงแค่เราลืมแนวไหลลืมทางนี้ไง มันเลยตีเสยมันเลย
อ่า
hop ไปนิดนึง
นี่แหละทำไมต้องชื่อ Driver Diva เพราะตีอันอื่นไม่ได้ไง
ได้ได้ได้แล้วเนี่ย
ตีได้แต่ driver เหนื่อยเหนื่อยมากการระเบิดทรายสำหรับแพรอะเป็นอะไรที่แบบเหนื่อยอะรู้สึกว่าเป็นคนที่แบบไม่ได้ born to be this way อะ นึกออกป่ะแล้วทำไมต้องชื่อ Driver Diva ก็ตีได้แต่ driver ไงคุณเข้าใจยัง
ลูกทรายข้างกินถือว่าได้แล้วนะอันนี้แบบไกลกินนิดนึง turn เยอะๆใช่ป่ะแล้วเต็มเลย อย่ายั้งอยู่ในทรายอ่ะ นี่ไงเริ่มแล้วเริ่มแล้วเยี่ยม
เออเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เริ่มได้เริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้วตอนกดใช่ป่ะขอมุม angle attack นี่ไงเฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย ลูกแรก
เยี่ยมมากเยี่ยมมากเห็นป่ะเอาลองอีกทีว่าไม่ฟุก ลูกนี้คือ weight ล้วนๆเลยเว้ย
ทำไม
weight สันมันพอไปเจอทรายแข็งนะตัวนี้มันนิ่มตัวนี้มันแข็ง
เออว่ะใช่ใช่ใช่คุณตี้กัน
แล้วไม่ดูไงไม่ย่ามเท้าดูว่ามันแข็งตอนแรกที่บอกว่าให้ย่ามเท้าอ่ะ
อ๋อ
ดูก่อนว่ามันแข็งหรือมันนิ่มเพราะเราวางไม้ไม่ได้แต่เราเหยียบได้
อ่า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 
มันจะรู้ว่าทรายมันนิ่มหรือมันแข็ง mistake ไม่เยอะไม่ดู
มั่นใจมากขึ้นไหมเหรอ แต่ถามว่า <laughs> เริ่ม get อะไรนิดนึงก็เริ่ม get แล้วแต่ว่ามันจะไม่หยุดแค่นี้หรอกยังไงแพรก็ต้องกวนน้องปาไปเรื่อยๆแหละเพราะว่า คงจะเป็นโปรประจำตัวไปแล้วแหละตอนเนี้ยน้องปาล์มอ่ะเพราะว่าอะไรอะไรไม่ดีก็คือต้องโทรหาน้องปาล์มน้องปาล์มน้องปาล์มก็คุยกันตลอดอยู่แล้วก็ถ้าสมมติว่าออกรอบแล้วสกอร์ไม่ดีก็โทรหาก็วิดีโอคอลก็โทรหาน้องปาล์ม
อัดลงไปโอเค
เฮ้ย สวยเฉย
สวยมากลองอีกทีดิเอวขวาอีกทีดิ สวยมากเลย
ได้แล้ว
ทีนี้สังเกตว่าเมื่อกี้มัน carry ประมาณแบบสัก 7-8 หลา หรือ
อ่า
ไม่เกิน10 หลาแล้วกัน
อ่า
เพราะฉะนั้นจำไว้ว่าเราขึ้นเท่านี้มันก็ได้แค่ 7-8 หลา
โอเค
มันก็จะตกประมาณเมื่อกี้ที่มันตกเลยทีนี้ขึ้นเท่าหัวไหล่ให้หน่อยอัดลงไปเลยนะขึ้นเท่าหัวไหล่6 นิ้วหลังลูกเมื่อกี้ สิ่งที่ขาดเลยคือคิดว่าเราสายเฮฮาเนี่ยก็มักจะคุยกับเพื่อนฝูงเยอะจนลืมโฟกัสกับเกมตัวเองครับ จนทำให้บางทีเนี่ยสมมติระเบิดทรายเรามี5 step ใช่ปะต้องทำนู่นทำนี่บางที2กับ3มันหายไปครับแต่4กับ5มีนะหรือบางทีมาแต่1เลยที่เหลือไม่มีเลยอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น <laughs> การโฟกัสสำคัญมาก
สัตว์บิน อีสัตว์
ช้า โอ้โหที่เดิมเลยตรงนี้เลย
อย่างน้อยเราก็ชิปอยู่ที่อยู่ในหญ้าแต่ถ้าสมมติว่าระเบิดไม่ขึ้นอ่ะเราก็จะต้องระเบิดทราย2รอบแล้วรอบที่2เราจะโดนไหมไม่รู้ก็อาจจะระเบิดทราย3รอบนึกออกปะก็คือชิปให้มันไปเถอะ ก็คือระเบิดทรายให้มันออกไปดีกว่าแปลว่านะ
Yes ดี
เอาให้ขึ้นมาก่อนไม่ได้เล็งว่าอยู่ตรงไหน
ถูก ทีนี้ได้เวลาทดสอบเราจะสอบ5ลูกผมจะให้โจทย์ลูกแรกคือเอาหลุมใกล้ตีต้องขึ้นกฎคือ
ข้างกระโปรง
ห้ามบินห้ามหลังลูกเกินไปห้ามเหยาะ
โอเค
โอเค not bad not bad เมื่อกี้มัน แต่เวทผมว่าต้องเปลี่ยนเมื่อกี้เข้าโอเคแล้ว
เนาะ
ทีนี้เมื่อกี้ทรายนิ่มใช่ไหมมาลองทรายแข็งใช่ไหม ลองมาทรายนิ่มขึ้นดู challenge ที่2แต่อันนี้หลุมกลางครับลูกแรกถือว่าผ่าน
น้ำหนักแค่ซ้าย
not bad not bad
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วนะเห็นไหมมันไหลไป
ลูกนี้คือโอเคเพียงแต่ว่ามันแค่หลังลูกมากไป
ทำไมไม่ขึ้นวะ
ตีเบามาก
เอ้ย
not bad not bad ขึ้นน้อยไปเปลี่ยนวิวบ้างเปลี่ยนวิวบ้างหลุมกลางเหมือนเดิมก็สำหรับการเอาไปออกรอบก็เอาใจช่วยอย่างมาก เพื่อให้สกอร์ดีนะครับไม่งั้นบางทีขี้ลืมไปหน่อยเดี๋ยวตีแล้วน้ำหนักแบบอย่างเงี้ยมันย้อนมาหรือว่าเดี๋ยวใช้ลืมย่ำพื้นอย่างเงี้ย ก็เห็นชัดเจนเลยในคลิปว่าขี้ลืมนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ต้องอาจจะจดโน้ตไว้หน่อยหรือซ้อมเยอะขึ้นสำหรับคุณแพรครับ ว้าวเยี่ยมมาก
เฮ้ย ผ่านละ3ลูก
ผ่าน ถือว่าผ่านถือว่าผ่าน เยี่ยมมาก
กลับบ้านแล้วนะ
เย่
ไม่ไหวแล้วจริง
ก็ร้อนอยู่แต่ล่มแล้วล่มแล้ว
เออ
ใช้ได้ถือว่าใช้ได้สมมุติตีมาโด่งโด่งไข่ดาว sunny side up สาธิตให้ดูก่อนหนึ่งทีสมมุติเราเอาหลุมกลางหลุมกลาง ไม่ต้องเปิดหน้าไม้หักข้อมือเหมือนกัน แล้วก็ตีผ่านไปเลยอันนี้ต้องผ่านไปเลยเหมือนกันห้ามชะลอลองดู
คือยังไงก็ได้ให้มันขึ้นไป
ใช่ถูกต้อง
โอ้
ยังไงก็ได้ให้มันขึ้นไป สังเกตโอ้โหลอยโคตรลึกนึกว่าเอาอ่างมาวางไว้ถูกป่ะ
โห
นะครับแต่ก็นักเรียนถือว่าเชื่อฟังดีมาก จนสุดท้ายก็ใช้เวลาฝึกนิดหน่อย นะครับแต่ว่าเชื่อว่าสกอร์ดีขึ้นแน่นอนและได้ฝึกเยอะด้วยอ่ะ เลเวลแรกไม่ต้องเปิดหน้าไม้นะอัดไปหลังลูก
เอ้าทำไมขึ้นล่ะพอลูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วมัน
เยี่ยม เยี่ยมอาทีนี้ขอแรงกว่านี้แรงกว่านี้บางทีหน้าไม้มันจะปิดเราเล็งขวานิดนึงได้น้ำหนักอยู่ซ้ายขึ้นหักแล้วอัดลงมา เฮ้ยโอ้โห
พี่เล็งอันนี้
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเยี่ยมมากเยี่ยมมากมิเกตีหลุมใกล้ครับคิดว่าคุณแพรน่าจะชอบนะครับทั้งลูกสั้นทรายไกลสำคัญคือไข่ดาวก็ขึ้นทุกลูก
โอ้ มันจะลงอันนั้นน่ะ
เยี่ยมมากถือว่าเยี่ยมมากเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ได้ทั้งระเบิดทรายใกล้ไกลทรายแข็งนิ่ม
เออเดี๋ยวจะส่งสกอร์ทีหลัง
ไข่ดาว ไข่ดาว
เดี๋ยวส่งสกอร์ให้โปรทีหลังนะ
ควรจะดีแล้ว Golf Journey ของคุณแพรก็ยังจะต่อไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าผมจะฝึกให้คุณแพรตี270หลาให้ได้ แล้วก็สกอร์เนี่ยต้องเรียกว่า break 70หรือ break 80 break 80 เรื่อยๆให้ได้นะครับทั้งลูกสั้นลูกไดลูกเหล็กต้องมาให้หมด นะครับเพราะว่า Driver Diva ต้องอย่าดีแค่ driver ครับถ้าอยู่กับ Golf Master ลูกสั้นลูกเหล็กต้องดีด้วยพัตต้องตีด้วยครับ
อืม
ถ้าไม่ดีก็ ทำโทษระเบิดทราย100ลูก ในกลางแดด
โอ้
แต่ดีนะก็ cover หลาย topic
โอเคได้
เยี่ยมเยี่ยม ฝากร้าน Golf Master 168 ด้วยนะครับอยู่ที่ลาดพร้าว 25 มีทั้ง fitting สอนตีไกล ตีตรงก็ได้ shape shot ก็ได้ลูกสั้นก็ได้พัตก็ได้หรือระเบิดทรายอย่างที่เห็นในคลิปนี้ก็ได้เช่นกันนะครับทักไลน์มาเลย @golfmaster168 มีทั้ง YouTube Facebook Line TikTok Instagram นะครับติดตามผลงานของปาล์ม Golf Master 168 ได้เลยครับขอบคุณมากครับ เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยมากเหนื่อยจริงๆนะ เอาล่ะ EP นี้ ไม่ไหวละ ค่อยเจอกัน EP หน้านะทุกคนบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ